วิ่งงานที่รังสิตโซน 200 ปี จะเป็นยังไงมาดูกัน สวัสดีครับผม M Rider วันนี้ผมจะไปวิ่งงานที่รังสิตโซนหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีดูนะครับ มาดูกันว่าเส้นรังสิตงานจะเด้งดีไหม ผมเปิดระบบมาไม่ถึง 2 นาทีก็ได้งานตัวแรกแล้วครับ ได้เป็นร้านต้มเลือดหมู ตามมาด้วยงานตัวที่ 2 เป็นร้านหยกสด อยู่ในห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ส่วนงานตัวที่ 3 และตัวที่ 4 ผมได้เป็นร้านอาหารตามสั่งครับ ต่อด้วยงานตัวที่ 5 และตัวที่ 6 งาน 2 ตัวนี้ผมต้องเข้าไปรับในฟิวเจอร์พาร์คจะได้เป็นร้านสแต็กยำแล้วก็ร้านแบร์เฮาส์ครับ แล้วก็มาถึงงานตัวที่ 7 งานตัวนี้ผมได้เป็นร้านอาหารตามสั่ง ส่งของให้ลูกค้าจบงานเรียบร้อย ตอนนี้ผมได้เงินมา 298 บาทแล้วครับ วิ่งงานมา 7 ตัววันนี้เจอแต่ลูกค้าให้แต่เงินสดครับ ผมว่าจะวิ่งงานต่อแต่เครดิตรับงานไม่พอ ต้องไปหาตู้ฝากเงินเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีมาเติมเครดิต แต่จะหาตู้ฝากเงินแถวนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แถมเวลานี้ธนาคารก็น่าจะปิดแล้ว เฮ้อแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับ ดีนะ ที่ผมรู้จักบริการ KBankService เพียงแค่มาที่จุดบริการพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน เท่านี้ก็สามารถทำธุรกรรมได้แล้วครับ ขั้นตอนการฝากเงินก็ง่ายๆ ยื่นบัตรประจำตัวประชาชน กรอกเลขบัญชีเงินฝาก ใส่จำนวนเงินที่ต้องการ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรา ยื่นเงินฝากพร้อมค่าธรรมเนียม รับใบเสร็จจากพนักงาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ฝากกะใกล้ ถอนกะใกล้ จ่ายบิลกะใกล้ เฝ้าไป KBank Service ได้ทุกเวลาฝากถอนจ่ายบิลใกล้ชิดแถมสะดวกเกิน
ที่โลตัสบิ๊กซีเซเว่นอีเลฟเว่นและตัวแทนของธนาคารกสิกรอีกมากมาย ที่พร้อมให้ใช้บริการแล้ว ทำธุรกรรมได้ง่ายๆใกล้บ้าน ลองใช้ KBankService ดูสิครับ